และสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราลองลงสีกำหนดแสงเงาเองภายในห้องง่ายๆนะครับเอาไปปรับใช้กับงานอื่นๆได้แน่นอนจะเป็นยังไงครับตามมาดูกันในคลิปครับผมไป สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันใน Art Trick อีกเช่นเคยนะครับกับผมพี่ยศคนดีคนเดิมเพิ่มเติมก็คือความรู้ที่มากขึ้นเรื่อยๆๆๆๆๆนะครับและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเช่นเดิมครับเข้ามาใน channel เราก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคลิปของพวกเราด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามากๆนะครับขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยว อี พี นี้นะครับกลับมาที่การออกแบบภายในกันหน่อยแต่จะไม่ใช่การวาดภาพ perspective แล้วไม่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  อี พี นี้เดี๋ยวจะมาสอนลงสีกันเป็นไงเยี่ยมไปเลยป่ะงาน interior เนี่ยครับโอ้โหมันเหมาะกับสีน้ำที่สุดแล้วเพราะสีน้ำเนี่ยครับมันลงคลุมพื้นที่ได้เร็วแล้วก็ยังเก็บรายละเอียดได้ด้วยทำได้หลายอย่างเลยครับสีน้ำเดี๋ยวต่อไปเนี่ยโอ้โหเรียนลงสีน้ำตรงนี้จะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานออกแบบ product ก็ได้เซรามิกก็ได้แฟชั่นก็ได้ก็แล้วแต่จะไปใช้ยังไงแต่มันก็แลกมาด้วยความยากของการใช้สีนะอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือห้องเนี้ยเราจินตนาการขึ้นมาเองก็ต่อยอดจากคราวที่แล้วเลยที่เราจะต้องเป็นคนกำหนดแสงและเงาขึ้นมาเองนะครับดังนั้นใน อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็นการจำลองทดลองลงแสงและเงาที่เรากำหนดเองขึ้นมาง่ายๆในงานออกแบบกันจริงๆแล้วอ่ะรูปร่างหน้าตาผมโชว์ให้ดูกันเลยเนี่ยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราเข้าใจก่อนว่าไอ้แสงและเงาเนี่ยมันมีอยู่กี่ประเภทแล้วก็เป็นการฝึกการควบคุมสีน้ำไปในตัวเลยนะครับอ้าวจะเป็นยังไงตามไปดูกันในคลิปได้เลยครับไป อันนี้นะครับผมแสดงภาพที่มันแล้วเสร็จให้ดูก่อนนะครับจะได้เห็นว่าไอ้น้ำหนักของส่วนโครงสร้างส่วนพื้นส่วนผนังส่วนเพดานจะดูมีค่าน้ำหนักที่มันอ่อนที่สุดต่อมานะครับที่มันเห็นเป็นเข้มๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่ตอนนี้เนี่ยเราแทนที่มันด้วยกล่องนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวกเงาตกกระทบของพวกเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะที่ช่วยทำให้ภาพมันเด้งขึ้นมาสมจริงขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็เหมาะกับคนเริ่มต้นใหม่เลยแหละแบบอุ้ยทำงานยังไงก็ไม่เด้งสักทีไม่เหมือนจริงสักทีทีนี้ก็ลองทำตามผมไปดูก่อนนะครับค่อยๆฝึกไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนอ่ะภาพนี้นะครับผมใช้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยในการให้ค่าน้ำหนักกับงานนะครับส่วนใครจะไปใช้สีอะไรที่ชอบก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับจะเป็นสีชมพูก็ได้สีแดงก็ได้สีส้มก็ได้ไปเลือกใช้กันเอานะครับไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นสีอะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมจะกำหนดจริงๆเนี่ยก็คือพวกค่าน้ำหนักนะครับลงยังไงถึงจะเด้งพอมีทริคอยู่ครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับอธิบายด้วยไอ้ค่าน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด ช่องนี่แหละแต่ว่าทีเนี้ยเราเปลี่ยนจากขาวดำอ่ะเป็นสีแล้วหลักการง่ายๆนะครับที่จะทำให้ไอ้ห้องเนี้ยมันเด้งทะลุตานั่นก็คือ เราควรจะต้องให้ค่าน้ำหนักของพวกโครงสร้างเนี่ยพวกพื้นผนังเพดานให้มันมีค่าน้ำหนักที่มันอ่อนส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราจะให้ค่าน้ำหนักที่มันเข้มกว่าอ่ะอันนี้สำหรับ basic นะบอกไว้ก่อนต่อไปเนี่ยถ้าเกิดจะเอาไปพัฒนาเป็นยังไงเก่งแล้วก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าอันนี้ของ basic โครงสร้างอ่อนเฟอร์นิเจอร์เข้มเพราะว่าพอเข้มมันอยู่กับอ่อนเนี่ยภาพมันก็จะเด้งขึ้นมาหลักการง่ายๆมีแค่นั้นเองแต่น้ำหนักอ่อนนะครับของพวกโครงสร้างเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยไล่ไปน้ำหนักเดียวเลยไม่ใช่ พื้นผนังเพดานมันก็จะต้องมีค่าน้ำหนักที่มันต่างกันด้วยซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะให้พวกค่าน้ำหนักของฝ้าเพดานมีค่าน้ำหนักที่อ่อนที่สุดนะครับไม่รวมถึงแสงภายนอกนะแสงภายนอกเนี่ยมันอ่อนกว่าอยู่แล้วดังนั้นครับไอ้ค่าน้ำหนักของฝ้าเพดานเนี่ยมันก็ควรจะต้องเทียบเท่ากับค่าน้ำหนักที่หนึ่งของตารางค่าน้ำหนักนั่นเองเนื่องจากว่าส่วนฝ้าเนี่ยครับมันอยู่ไกลระยะสายตาเรามากที่สุดมันสูงที่สุดไงอีกอย่างนึงครับลองสังเกตตามบ้านเราดิส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสีขาวใช่ปะเพราะว่าสีขาวเนี่ยครับมันกระจายแสงได้ดีที่สุดแต่อุ้ยเก่งนะทำทำไปแล้วเก่งขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนฝ้าเป็นสีดำอันนั้นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้พวกเราเอาแบบ basic ให้รอดกันก่อนแล้วค่าน้ำหนักต่อมานั่นก็คือผนังครับสำหรับ basic นะครับผมกำหนดให้ค่าน้ำหนักของผนังเนี่ยเป็นค่าน้ำหนักที่สองรองลงมาจากฝ้าเพดานผนังเนี่ยก็แล้วแต่ชอบครับว่าจะใช้สีอะไรแต่ถ้าเลือกสีสว่างห้องมันก็จะดูกว้างเลือกสีมืดห้องมันก็จะดูแคบแต่ก็แล้วแต่ลูกเล่นครับบางคนอาจจะใส่ texture ลงไปบางคนอาจจะใส่ detail ลงไปซึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใน อี พี หน้ามันก็จะช่วยทำให้ผนังเนี่ยโอเคดูมีลูกเล่นดูดีมากขึ้นแต่ในที่นี้เนี่ยเอาง่ายๆก่อนนั่นก็คือค่าน้ำหนักที่สองและส่วนสุดท้ายครับนั่นก็คือส่วนพื้นส่วนพื้นเนี่ยผมให้ค่าน้ำหนักมันเท่ากับช่องที่สามนะครับเพราะพื้นเนี่ยโอเคมันอยู่ใกล้ระยะสายตาเรามากที่สุดอีกอย่างปกติเนี่ยครับส่วนของพื้นเนี่ยเรามักจะเลือกใช้วัสดุที่มันไม่ได้ขาวจั๊วะมากเกินไปอาจจะเป็นเข้มอ่อนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ในที่นี้เนี่ยผมให้ค่าน้ำหนักมันแค่มากกว่าฝ้ากับผนังเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองลงไอ้สามค่าน้ำหนักนี้กันก่อนเลยไม่ว่าจะลงสีงานออกแบบภายในหรือว่างาน painting ก็ตามนะครับให้เราพยายามลงจากพื้นที่ใหญ่แล้วก็ค่อยๆไล่เข้าไปสู่พื้นที่เล็กนะเพราะมันจะช่วยให้พื้นที่เนี่ยมันเต็มเร็วขึ้นแล้วก็เป็นการคุมโทนสีไปด้วยในตัวและส่วนใหญ่นะครับผมก็จะลงจากส่วนพื้นที่ที่มันอ่อนที่สุดนั่นก็คือส่วนฝ้านั่นเองลงไม่ถนัดก็อ่ะพลิกกระดาษได้ครับเอาให้เราถนัดที่สุดนะส่วนใหญ่ผมก็ถนัดลงจากส่วนของหน้าต่างออกมาถึงระยะที่มันใกล้สายตาผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับอ่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาลงค่าน้ำหนักของไอตัววิวข้างนอกกันก่อนอันเนี้ยผมค่อนข้างที่จะใช้น้ำเยอะมากๆเลยเกือบไม่เห็นสีฟ้าเลยเหมือนเอาน้ำลงเปล่าๆแต่จริงๆแล้วมันมีสีฟ้าที่มันแบบแทรกอยู่นะครับเหมาะกับการลงแบบพวกบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่เราแบบไม่ได้ต้องการให้มันเด่นชัดมากเท่าไหร่แต่ก็ควรจะต้องมีสีอยู่นะครับเนี่ยเราก็ค่อยๆปาดลงครับปาดลงปาดลงคล้ายๆกับที่ผมสอนเรื่องการลงค่าน้ำหนักแถบสีเลยนะครับใช้เทคนิคเดียวกันในที่นี้เนี่ยผมให้กระดานมันเอียงลงอยู่นะครับน้ำมันจะได้ไหลลงมาได้พอเราลงหน้าต่างเสร็จปุ๊บก็เก็บน้ำแล้วก็รอให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เริ่มใหม่รอให้มันแห้งเลยจะดีกว่าก่อนที่จะมาลงส่วนฝ้าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยฝ้าที่มันเข้มกว่ามันอาจจะซึมเข้าไปในส่วนของกระจกได้แต่ผมจะไม่รอให้แห้งแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมขี้เกียจรอผมเทพแล้วไงดังนั้นก็มาลงส่วนของฝ้าเพดานเลยอ่ะผมก็จะให้มันเข้มกว่าส่วนของวิวอยู่ประมาณนึงนะครับประมาณนี้พยายามเลี้ยงน้ำไว้ครับเลี้ยงน้ำนั่นก็คือไม่ใช่แบบเพื่อนมาบอกเฮ้ยวันนี้ไม่มีตังเลยแต่กูหิวน้ำว่ะเลี้ยงน้ำกูหน่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเลี้ยงน้ำในที่นี้ก็คือว่าเนี่ยครับมันจะต้องมี ส่วนที่มันเปียกๆอยู่ตลอดเวลาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันแห้งขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราลงสีทับไปปุ๊บมันจะเกิดเป็นการทับซ้อน layer กันอย่างนั้นไม่ดีนะครับอันนี้สำหรับสีน้ำแล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับก็พยายามผสมสีตรงนี้ไว้ให้มันเพียงพอต่อการลงภายในทีเดียวไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งผสมสีใหม่ถ้าเกิดเราผสมสีใหม่เนี่ยแล้วเกิดสีมันเพี้ยนขึ้นมาก็อาจจะซวยได้พยายามเลือกใช้ขนาดของพู่กันครับให้มันเหมาะสมกับพื้นที่อย่างอันเนี้ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับผมก็อาจจะไปเลือกใช้พู่กันเบอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเลยนะครับมันจะได้ลงเต็มพื้นที่ได้ไวหน่อยทีนี้พอมันมาถึงส่วนสุดท้ายเนี่ยครับมันจะต้องจบงานแล้วผมสอนไปเลยนะมันจะมีวิธีการจบงานอยู่สองวิธีหลักๆก็คือเก็บเนี้ยบกับแบบปล่อยเบลอเข้าเนื้อกระดาษในที่นี้ส่วนฝ้าเนี่ยผมจะเก็บเนี้ยบนะครับเก็บเนี้ยบทำยังไงก็คือให้เราเนี่ยใช้เส้นตรงเก็บให้มันกลิบๆไปเลยอันเนี้ยเราควรจะต้องใช้ไม้บรรทัดลากไว้ก่อนว่าเราจะเก็บมันตรงไหนแล้วพอถึงส่วนปลายปุ๊บถ้าเกิดใครเซนเซียแล้วเนี่ยก็ให้ใช้มือเปล่าเนี่ยเก็บไปได้เลยนะครับเพราะว่าคนเซนเซียแล้วเขาก็จะแบบเส้นมันจะตรงแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เซียนยัง basic อยู่เรามีอุปกรณ์ช่วยครับนั่นก็คือไม้สเกลนั่นเองไม้สเกลครับใช้ยังไงไม้สเกลให้เราทาบไปกับเส้นที่เราต้องการจะเก็บนะครับแล้วก็ยกมันขึ้นมามันก็จะมีหลักยึดอยู่ข้างล่างนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือให้เราใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่อยๆลากตามไม้สเกลไปได้เลยโดยที่ใช้นิ้วหนึ่งคอยประคองไว้อยู่อย่างในที่นี้ผมจะใช้นิ้วนางเห็นไหมครับทุกคนทีนี้นิ้วนางของเราจากที่ไม่เคยมีประโยชน์อะไรมาก่อนเลยเราได้ใช้ประโยชน์นิ้วนางแล้วนะครับดังนั้นครับมาเรียนศิลปะกันเยอะๆครับจะได้ใช้ประโยชน์จากนิ้วนางให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้คือผมกำลังใช้นิ้วนางประคองอยู่นะครับผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะมากเพราะว่าผมทำไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวสีมันจะแห้งไปซะก่อนนะครับก็จะเห็นแล้วว่าหลักการของการใช้ไม้สเกลในการเก็บงานมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบการเก็บเนี้ยบอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการปล่อยเบลอเข้าเนื้อกระดาษเดี๋ยวผมจะลงให้ดูในส่วนของผนังนะครับอดใจรอกันสักครู่นึงนะครับผมท่านผู้ชม พอลงฝ้าเสร็จแล้วครับส่วนต่อมาก็คือผนังส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอียงกระดาษนะครับตามแนวที่ผมถนัดก็คือให้น้ำมันไหลลงในที่นี้ผมจะลงผนังฝั่งซ้ายมือก่อนผมก็เอียงมาทางนี้นิดนึงนะครับน้ำมันจะได้ไหลลงมาส่วนใหญ่ก็คือมันเกี่ยวกับทิศทางการไหลของน้ำนั่นแหละครับอ่ะแล้วก็ใส่เข้มเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ไล่ได้เลยลองมาแตะแตะแถวแถวตัวฝ้าเพดานก็ได้ครับเราจะได้เช็คว่าน้ำหนักที่เราลงส่วนของผนังไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากส่วนฝ้าหรือเปล่าในที่นี้ก็คือเพิ่มอยู่นะผมก็จะใช้น้ำหนักนี้ลงไปจนสุดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการเก็บฟุ้งเข้าหาเนื้อกระดาษเนี่ยครับทำยังไงนะครับ ต่อมานะครับคือการเก็บแบบปล่อยเบลอหรือว่าแบบฟุ้งเข้าหาเนื้อกระดาษวิธีการไม่ยากครับให้เราใช้น้ำเนี่ยครับใช้น้ำเปล่าๆเลยใส่พู่กันไว้แล้วก็ลูดมันกลับทิศทางตรงกันข้ามกับที่เราไล่สีมานะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปลูดมาในทิศทางเดียวกันกับที่เราไล่สีมาเนี่ยสีมันก็ยิ่งพุ่งไหลลงมาไงในที่นี้เราควรจะต้องไล่กลับไล่กลับแล้วก็เช็ดซับครับแล้วก็ใช้น้ำเติมแล้วก็ไล่กลับอีกอันนี้ก็คือวิธีการปล่อยฟุ้งนะครับแต่ว่าวิธีการปล่อยฟุ้งเนี่ยค่อนข้างยากกว่าวิธีการเก็บเนี้ยบแต่ในงาน interior เนี่ยครับในหนึ่งงานควรจะต้องมีทั้งแบบเก็บเนี้ยบแล้วก็ปล่อยฟุ้งดังนั้นไปฝึกกันไว้เยอะๆนะครับข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของการปล่อยฟุ้งก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นสีอ่อนๆอย่างสีฟ้าในที่นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเก็บง่ายนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามแล้วที่ มันเป็นสีที่เข้มอย่างเช่นสีน้ำตาลสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างปล่อยฟุ้งยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าปล่อยฟุ้งไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ามันยากนะครับสำหรับมือใหม่ดังนั้นระวังไว้ด้วยนะครับอ่ะอย่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากสีเนี่ยครับมันก็จะปล่อยเบลอเข้าหาเนื้อกระดาษเป็นสีขาวของเนื้อกระดาษไปเลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการปล่อยฟุ้งนะครับเช่นเดียวกันกับอีกผนังฝั่งหนึ่งผมก็จะใช้แบบเดียวกันน้ำหนักเดียวกันเลยนะครับเวลาอยู่ตรงขอบขอบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากให้สีมันออกนอกเส้นหรือว่าไหลเข้าไปในเฟอร์นิเจอร์เนี่ยพยายามใช้ปลายนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บให้มันเก็บขอบแถวแถวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยให้หมดก่อนนะครับงานมันจะเรียบร้อยขึ้นแล้วถ้าเกิดอยากจะลงเร็วๆเนี่ยเราค่อยมาลงตรงช่วงที่มันแบบไม่ได้ติดอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ก็จะลงเร็วได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเซียนๆแล้วแบบผมเนี่ยอ่ะมันลงเร็วๆได้เลยนะครับมีหลุดเข้าไปนิดนึงขอโทษครับผมขี้โม้เยอะไปหน่อยนะครับเนี่ยครับวิธีการปล่อยฟุ้งซับหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำลูบเช็ดลูบเช็ดลูบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ประเด็นมันอาจจะอยู่ที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยไอ้ส่วนไหนมันควรจะต้องเก็บเนี้ยบไอ้ตรงส่วนไหนมันควรจะต้องปล่อยฟุ้งอันนี้มันจะเกี่ยวกับหลายปัจจัยเลยบางทีมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์มันอยู่ตำแหน่งระยะหน้าหรือเปล่าวัสดุพื้นเป็นยังไงวัสดุฝ้าเป็นยังไงตรงไหนมันควรเก็บเนี้ยบตรงไหนมันควรเก็บฟุ้งมันขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเราว่ามันจบที่บริเวณขอบยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้อะไรเลยแล้วในงานมันจะต้องมีทั้งฟุ้งทั้งเก็บเนี้ยบควรจะต้องตัดสินใจยังไงผมก็ตัดสินใจไปให้เลยว่าห้องง่ายๆเนี่ยครับมันจะมีส่วนของโครงสร้างอยู่ทั้งหมดสี่
Okay.
plane ก็คือพื้นหนึ่ง plane ผนังสอง plane แล้วก็ฝ้าหนึ่ง plane เราก็ควรจะต้องเก็บงานให้มันสลับพื้นที่กันยกตัวอย่างเช่นในงานนี้ส่วนฝ้าเราเก็บเนี้ยบไปแล้วดังนั้นส่วนที่มันอยู่ติดกันก็คือส่วนผนังควรจะต้องปล่อยฟุ้งและส่วนสุดท้ายก็คือส่วนพื้นก็ควรจะต้องกลับมาเก็บเนี้ยบเหมือนเดิมอันนี้ก็คือวิธีการตัดสินใจง่ายๆนะครับดังนั้นก็มาลงส่วนของพื้นต่อเลยในที่นี้ผมยังไม่ผสมสีอะไรลงไปในสีฟ้า Cerulean Blue Hill นะครับจะเร่งมันให้มันเข้มสุดๆไปเลยสำหรับส่วนพื้นแล้วเดี๋ยวการผสมสีนะครับให้สีฟ้ามันเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะค่อยมาผสมตอนที่เราลงสีเฟอร์นิเจอร์กันอ่ะตรงตำแหน่งนี้นะครับมันเป็นแนวตั้งอยู่มันก็ลงง่ายแต่พอมาอยู่ตรงแถวแถวซอกเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยบางคนอาจจะลงแบบนี้ไม่ถนัดลงไม่ทันอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับก็พยายามปรับให้ตัวเองลงให้ได้ถนัดที่สุดยกตัวอย่างเช่นว่าผมอาจจะเก็บตรงส่วนนี้มาก่อนนะครับ
Okay.
พอเก็บตรงส่วนนี้เสร็จแล้วปั๊บผมก็อาจจะพลิกกระดานมาเก็บส่วนนี้ต่อแต่ก็ยังต้องอาศัยความไวอยู่เหมือนกันครับไม่งั้นฝั่งนี้มันก็จะแห้งไปซะก่อนดังนั้นทำบ่อยๆครับค่อยๆชินเธอจะทิ้งหรือเธอจากไปก็แล้วแต่เธอนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆรู้เทคนิคหรือว่าวิธีการลงแบบของเราที่มันง่ายๆขึ้นเองนะครับไม่ต้องตกกระจายไปบางคนเฮ้ยลงทีแรกแล้วโอ้ทำไมมันเละอย่างนี้ครับมันเป็นปกติอยู่แล้วครับนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงใหม่ผมก็ลงครั้งแรกก็เละเหมือนกันครับทุกวันนี้ก็ยังมีเละอยู่นะครับแต่ไม่ใช่งานนี้แน่นอนเชื่อมือผมได้ครับแล้วก็เก็บน้ำนิดนึงดูดน้ำดูดน้ำซับดูดน้ำดูดน้ำซับดูดน้ำดูดน้ำซับทีนี้ส่วนของโครงสร้างพื้นผนังเพดานของเราก็เสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ส่วนนี้เนี่ยเราควรจะต้องให้มันมีความเข้มมากกว่าส่วนของโครงสร้างอยู่นะงานมันจะได้เด้งอ่ะแต่มาดูจากรูปที่มันแล้วเสร็จก่อนจะเห็นได้ว่าไอ้ส่วนด้านบนเนี่ยครับผมทิ้งให้มันค่อนข้างสว่างนะครับอาจจะให้มันเทียบเท่ากับน้ำหนักที่หนึ่งหรือว่าน้ำหนักที่สองเลย เพราะเราต้องการจะให้มันดูเป็นส่วนบนจริงๆ เพราะว่าไอ้ส่วนบนเนี่ยมันควรจะต้องโดนแสงเยอะที่สุดใช่ปะล่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติแสงประดิษฐ์อะไรก็ตามแหละ หลังจากนั้นครับก็ไล่ไปเลยว่าส่วนไหนมันควรจะต้องโดนแสงมากโดนแสงน้อย อย่างในที่นี้เนี่ยด้านที่มันโดนแสงรองลงมานั่นก็คือด้านหลังของวัตถุ ซึ่งเรามองไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันหันหน้าออกไปทางหน้าต่างก็ช่างมัน รองลงมาครับก็จะเป็นด้านข้างของวัตถุ เราก็อาจจะจำลองให้มันมีค่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณน้ำหนักที่สี่หรือว่าน้ำหนักที่ห้าได้ มันแล้วแต่ว่าแสงเนี่ยมันเข้ามาทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวามากกว่ากัน ถ้าแสงเข้ามาทางด้านซ้ายมากกว่า พื้นผิวด้านขวาก็จะต้องสว่างกว่า ในทางกลับกันถ้าเกิดแสงเข้ามาทางด้านขวามากกว่า พื้นผิวด้านซ้ายก็จะต้องสว่างกว่านั่นเอง และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือส่วนของด้านหลัง ไอ้ด้านหลังนี่เราก็อาจจะให้ค่าน้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณค่าน้ำหนักที่ห้าหรือว่าหกเลย ถ้าลงตามผมแล้วนะครับ งานมันจะไม่เด้งอีกก็ให้มันรู้ไปครับผม ผมไม่รับผิดชอบด้วย งั้นก็เดี๋ยวลองมาลงกันดูทีละด้านนะครับ อันนี้ผมก็อาจจะปรับใช้พู่กันเบอร์ที่มันเล็กลงมาหน่อยนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะเพิ่มสี Prussian Blue เข้าไปแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไม่ใช่ครับ นี่ Cobalt Blue อันนี้ Prussian Blue ให้มันมีความเร่งเข้มขึ้นของตัววัตถุ อ๋อ ลืมไป ต้องลงด้านบนก่อน ด้านบนวัตถุน้ำหนักที่หนึ่งครับ ไล่ไปครับผม อ่อนๆเลยนะครับ ปัดๆเลย อันนี้ผมกะให้มันประมาณเท่ากับสีของฝ้านะ จะรอมันแห้งก็ได้ ไม่รอมันแห้งก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมอาจจะให้แสงมันเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับ ดังนั้นน้ำหนักที่ประมาณสี่หรือว่าห้าเนี่ยผมอาจจะให้ด้านซ้ายของวัตถุมันรองลงมานะครับ ก็พลิกตามด้านที่ถนัดแล้วก็ลงได้เลยเนี่ยเห็นไหมพอผสมสี Prussian Blue ไปนะครับ มันก็จะช่วยเร่งความเข้มให้กับเราได้อีกระดับหนึ่ง ตัวทีวีนี่ก็ลงไปด้วยเลยก็ได้นะครับ พื้นผิวทางด้านขวาของวัตถุเสร็จแล้วก็พื้นผิวทางด้านซ้ายต่อ อันนี้ผมจะให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือไอตัวกล่องนี้หรือว่าที่มันแทนที่ Night Table นะครับ ไม่ค่อยเข้มเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยเข้มก็อาจจะผสม indigo เข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยเร่งเข้มของน้ำเงินได้ ทีนี้ระหว่างรอมันแห้ง ผมก็โยกกลับมาลงวัตถุของส่วนฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหรอให้มันแห้งทุกอย่างโอ้โหป่านนั้นคนอื่นเขาทำงานเสร็จไปแล้วครับ ไม่ทันกินเขาหรอกอ่ะอันนี้ใช้ indigo ผสมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพื่อให้มันเป็นสีที่มันเข้มสีสุดท้ายโดยที่เราไม่ต้องผสมสีดำยังคงความเป็นน้ำเงินไว้อยู่อืมไม่เอาอะผสมเทาเข้าไปด้วยดีกว่าเทาๆดำๆนิดนึงมันไม่ค่อยเข้มให้ผมนะไหนๆก็เป็นน้ำหนักสุดท้ายแล้วจะเห็นได้ว่าขนาดผมโปรโปรเนี่ยตรงส่วนปลายผมยังต้องค่อยๆเก็บนะดังนั้นคุณผู้ชมถึงแม้จะทำช้าแล้วก็ตามมันก็มีโอกาสหลุดได้นะครับดังนั้นเออถ้ามันหลุดออกนอกเส้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยครั้งแรกๆผมว่าไม่เป็นไรนะอย่าไปซีเรียสมากขอแค่ให้เราเข้าใจเรื่องน้ำหนักก็พอ ผมจะเก็บตรงขอบของตัวทีวีด้วยนะครับมันจะได้เรียบร้อยหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยขอบทีวีมันค่อนข้างแบนๆนะดังนั้นผมเลือกใช้พู่กันที่มันเล็กนิดนึงแล้วก็ใช้ไม้สเกลเนี่ยช่วยรูดไปปึ๊ดอย่างนี้ก็จะง่ายดีนะครับตอนนี้ครับวัตถุทุกอย่างทั้งโครงสร้างแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราลงสีครบหมดแล้วถ้าลงสีโปรเลยเส้นคมๆก็ไม่ต้องตัดเส้นก็ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะตัดเส้นก็ไม่ผิดนะครับไม่ว่ากันทีนี้ครับนอกจากแสงเงาที่มันเกิดขึ้นบนตัวเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยถ้าอยากให้งานมันไปสุดจริงๆสมจริงจริงๆมันก็ควรจะต้องมีเงาตกกระทบด้วยอันนี้อย่าลืมนะครับเราก็ต้องมาดูทิศทางแสงที่เรากำหนดเมื่อกี้ว่าแสงเนี่ยมันเข้ามาทางซ้ายหรือว่าทางขวามากกว่ากันเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเฮ้ยแสงมันเข้ามาทางซ้ายมากกว่าดังนั้นไอ้ทิศทางของเงาตกกระทบเนี่ยครับมันก็จะต้องมาทิศทางเดียวกันกับแสงนั่นก็คือสาดมาทางด้านซ้ายแต่ทีนี้มันจะกี่องศาอันนี้ก็แล้วแต่กำหนดอาจจะเท่านี้ก็ได้หรือว่าถ้าพระอาทิตย์มันไปเยื้องทางนี้หน่อยก็เท่านี้ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมให้มันประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็คือเงาตกกระทบที่มันเกิดขึ้นจากเตียงนี่ก็ลากมาอย่างนี้เลยกำหนดด้วยเส้นก่อนเราจะได้ลงสีถูกแล้วก็ของตัว Night Table นะครับอาจจะกำหนดให้มันทิศทางแสงองศาเดียวกันกับเตียงเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเอาสมจริงจริงๆไอ้ side table นี่มันไม่มีแสงตกกระทบนะเพราะว่ามันโดนผนังนี่บังอยู่มันค่อนข้างสับสนนะครับเวลาที่จะมากำหนดแสงและเงาเองอะครับดังนั้นต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ในที่นี้อ่ะเอาง่ายๆก่อนผมกำหนดว่าให้มันมีแล้วกันอ่ะอย่างนี้นะครับส่วนไอ้ตัว cabinet ชั้นวางทีวีนี่ก็ไม่มีเนาะเพราะว่ามันหลุดไปแล้วจะให้มันมีตรงทีวีนิดหน่อยก็ได้นะครับก็กำหนดเป็นเส้นไว้ก่อนเลยทีนี้เราก็จะได้ตำแหน่งของเงาตกกระทบขึ้นมาแล้วทีนี้ถามว่าน้ำหนักของเงาตกกระทบที่เรากำลังจะลงเนี่ยจะต้องเข้มมากไหมหรือว่าต้องอ่อนหน่อยอันนี้แล้วแต่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับปริมาณแสงว่ามันจัดมากไหมสมมุติว่าโลกของเราเนี่ยโอ้โหมันมีดวงอาทิตย์ล้อมอยู่สิบดวงแสงมันก็จะต้องจัดมากๆแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับโลกของเรามีพระอาทิตย์แค่ดวงเดียวแล้วมันก็อยู่ค่อนข้างไกลด้วยดังนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องลงให้มันจัดมากครับอาจจะลงเข้มกว่าน้ำหนักพื้นสักนิดนึงนะครับอ่ะอย่างนี้ก็ค่อนข้างพอจะดูออกแล้วว่ามันเป็นเงาตกกระทบก็ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ไปถึงข้างในเลย กำหนดง่ายๆก็เป็นค่าน้ำหนักเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันยากกว่านี้เราก็อาจจะต้องกำหนดเป็นด้านๆไปยกตัวอย่างเช่นเส้นนี้ครับมันคือเงาตกกระทบของเตียงด้านขวานี่ที่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางจุด วี พี พอดีใช่ไหมแต่ว่าด้านหน้าของเตียงที่เราเห็นเนี่ยมันมีความมืดกว่าดังนั้นเงาตกกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอเรียประมาณนี้จะให้มันเข้มกว่าเงาตกกระทบที่เราลงไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมรอมันแห้งแล้วเดี๋ยวผมลงให้มันดูคอนทราสต์กันนิดนึงแต่ในที่นี้ผมมาเก็บเงาตกกระทบของไอตัวทีวีนี่ก่อนเพราะว่าตัวทีวีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบแปะติดกับผนังไปเลยดังนั้นมันจะอาจจะต้องมีเงาด้วยนิดนึงนะครับมันก็จะได้ดูสมจริงขึ้น ทีนี้ผมมาลงเงาแยกด้านแล้วกันแต่จริงๆไม่ต้องแยกก็ได้นะเดี๋ยวเวลาไปลองลงเงาจริงๆแล้วเนี่ยครับเงามันจะทับซ้อนกันไปหมดเลยทับซ้อนกับ texture วัสดุด้วยนู่นนี่นั่นโอ้โหเรื่องแค่นี้จิบๆไปเลยแต่ว่าอันนี้ทำให้ผู้ชมเข้าใจเรื่องแสงเงาแบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวแบบสัก อี พี หน้าเรามาลองลง texture ดูอีก อี พี ถัดไปเรามาลองลงห้องจริงๆดูมันจะค่อยๆเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นซึ่งเหมือนกันเอาไปประยุกต์ใช้กับแบบพวกการลงสีของแนวสถาปัตย์ได้แนว product ได้นะครับเพราะว่าวิธีการดูแสงและเงากำหนดแสงและเงาเองเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวผมอาจจะตัดเส้นนิดนึงนะครับก็อาจจะเร่ง speed ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปฟังสรุปกันนะครับผม นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจาก อี พี นี้ก็คือนี่เลยการ make มุมมองแสงและเงายังไงให้เหมือนกับของจริงอันนี้กลางๆนะจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่เหมือนเดิมครับมันสามารถเอาไปต่อยอดสู่ อี พี ต่อไปได้ อี พี หน้าเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่ม texture วัสดุเข้าไปแล้วก็เพิ่มความซับซ้อนของแสงและเงาเข้าไปมากขึ้นกว่านี้อีกจะมีเงาสะท้อนมี reflect ด้วยแล้วถ้ามีโอกาสนะครับก็อาจจะมาลองลง texture หินอ่อนให้ดูลง texture ไม้ให้ดูก็อย่าพลาดชมกันนะครับและสำหรับผู้ชมที่โอ้โหดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนั่นก็แสดงว่า channel ของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากมายนะครับฝากเถอะครับฝากกันช่วยกันกด subscribe กันคนละหนึ่งจึกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดส่วนคนที่กดแล้วไม่ต้องไปกดซ้ำนะครับมันคือการ unsubscribe นะครับและถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักที่สนใจจะมาเรียนทางด้านนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดโอ้โหเนื้อหาของ Art Trick เนี่ยมันยังดูช้าไปก็มาเจอกับพวกเราได้ที่ตึก Leboy Studio นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 